สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง เมื่อตัวเองเป็นสาวขี้เล่น เปาวลี พรพิมลก็เลยจับหนุ่มเอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ ลงโซเชียลในแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง TikTok บ้าง งานนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จับมาเล่นเหรอ นี่เขาเต็มใจนะ
โอ้โฮ เต็ม
ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี่
ผมว่า TikTok นี่เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่มากสำหรับผมเออ new normal มากเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลด้วย
New normal
เล่นมากสุดก็ IG อะไรเงี้ย แต่ TikTok นี่คือมันเหนือไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ TikTok ก็จะมีแต่แบบอะไรแปลกๆใช่ไหม
อืม
เขาก็จะบังคับให้ผมแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ซึ่งชอบไหมคะ
ตอนแรกก็เขินๆ ตอนหลังก็รู้สึกสนุกดีครับ <laughs> ได้เพื่อนสาว
ตอนหลังจับแต่งตัวเองนะ ก็ตอนแรกเราก็คิดสนุกสนุกเราว่างด้วยแหละค่ะ ก็เลยหาอะไรทำเล่นๆเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยเนี่ยเขาก็ทำกันเยอะแยะนะ แล้วเราอยากแหวกไหมล่ะแต่งชุด
อืม
ผู้หญิงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบว่าเขาก็โอเค ซึ่งแฟนคลับก็ ตื่นตาตื่นใจ
จริงๆแล้วก็ชอบนะ
ชอบเหรอคะ
ไม่สิหมายถึงแฟนคลับอะ
อ๋อ
จริงๆแล้วก็มีคนถามเยอะครับแบบพอเราไปไหนก็อ้าวน้องโบไม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่งหญิงใช่เปล่า
น้องโบ เจนุ่นโบอะไรอย่างงี้
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น
ก็ feedback ดีเหมือนกันครับพูดถึง
ค่ะเปากับเอิร์ธนะคะ ก็ขอฝากแฟนๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าโควิดนะคะ จะดูแบบซาลงนะคะ จะ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลง แต่เราก็ประมาทไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเหมือนเดิมนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็เวลาเดินทางไปไหนที่คนเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสไปด้วยทุกที่เลยนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองด้วย การ์ดอย่าตกนะคะในช่วงนี้ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย
เห็นด้วยกับสาวเปาและหนุ่มเอิร์ธมากๆ เรื่องโควิด -19 ยังน่ากลัว อย่าพึ่งการ์ดตกต้องรักษาระยะห่างจากผู้อื่น รวมถึงยืดอกพกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือแอลกอฮอล์ติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลาด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย